สนับสนุนโดย เอช ทู เค Corporation ผู้นำทางด้านอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าแรงสูง แรงต่ำ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมพบกับรายการกุญแจสู่โลกการเงินกับผมหฤทธิ์ วรโชติรุ่งเรือง รายการกุญแจสู่โลกการเงินเป็นรายการที่จะนำเสนอสาระความรู้ด้านการเงินการลงทุนที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชม ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้มีโอกาสได้พูดคุยกันถึงตราสารอนุพันธ์ชนิดหนึ่ง นั่นก็คือออปชั่น ในสัปดาห์นี้เราก็ยังพูดคุยกันถึงเรื่องตราสารอนุพันธ์เช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คืออนุพันธ์แลกเปลี่ยนเงินตรา Forex Exchange ซึ่งโดยปกติแล้วเราทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนั้น เราก็ได้รับผลกระทบจากการแลกเปลี่ยนเงินตรา อย่างเช่น ค่าน้ำมันทุกวันนี้ก็ยังจะต้องอิงอยู่กับค่าเงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็จะมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเรา นั่นคือดอลลาร์ก็มีความผันแปรอยู่ตลอดเวลา วันนี้ผมนั่งอยู่กับอาจารย์เกรียงไกรเจิมแพทย์จัญญา ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านของตลาดเงิน และเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้เรื่องการลงทุนของ Wealth Formation Academy สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมคุณชลีครับ
ครับอาจารย์ครับ วันนี้ก็อยากจะชวนอาจารย์พูดคุยถึงเรื่องที่มาและที่ไปของอนุพันธ์แลกเปลี่ยนเงินตราหรือ Forex Exchange ว่าในอดีตนั้นมันมีความเป็นมายังไง
ครับผม ครับ
และจริงๆแล้ว Forex Exchange เนี่ยมันคืออะไรครับอาจารย์
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยตัว Forex Exchange อะนะครับ
ครับ
มันมันคือการกระทำทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนเงิน
ครับ
ถือว่าเป็น Forex Exchange ทั้งหมด
ครับ
นะฮะหลายคนอาจจะคิดแค่ว่าอย่างเช่นสมมติคุณนฤทธิ์จะไปต่างประเทศนะครับวันนี้คุณนฤทธิ์ถือเงินบาทของเราไปแลกที่ธนาคารไปแลกเป็นเงินเยนหรือไปแลกเป็นเงินดอลลาร์
ครับ ครับ
ตัวนั้นคือส่วนหนึ่งของ Forex Exchange
ครับ
หลายคนจะคิดแค่นี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการกระทำทุกอย่างของเราณปัจจุบันมันก็ถือว่าเป็น Forex Exchange เหมือนกัน
ครับ
อย่างเช่นสมมติคุณนฤทธิ์บอกว่าคุณนฤทธิ์นั่งอยู่ที่บ้านนะครับผมดูโทรทัศน์สักช่องหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็เอาหนังของฮอลลีวูดมาฉายนะครับเวลาเขาเอาหนังของฮอลลีวูดมาฉายเนี่ยเขาจำเป็นต้องไปซื้อลิขสิทธิ์
ครับ ครับ
ของหนังเรื่องนั้นเพื่อที่จะมาฉายให้กับเรา
ครับ
เวลาเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินบาทที่เราจ่ายออกไปก็ต้องถูกไปเปลี่ยนเป็นดอลลาร์เพื่อที่จะไปจ่ายลิขสิทธิ์ให้กับหนังอยู่ดี
ครับ ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือ Forex Exchange เหมือนกันครับผมคุณนฤทธิ์
นั่นคืออาจารย์การแสดงว่าเราจะตระหนักรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่
ถูกต้องครับ
แต่เราก็จะต้อง
ทุกอย่างในชีวิตประจำวันจะเป็นการเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราทั้งหมดเลย
อ่า ครับ
แม้กระทั่งเมื่อกี้อย่างน้ำมันที่คุณหริตเพิ่งพูดไปนะครับ
ครับ
วันนี้เราขับรถน้ำมันหมด
ครับ
เราแวะปั๊มไปเติมน้ำมัน เราจ่ายเงินเป็นเงินบาท
ครับ
แต่น้ำมันเวลาเขา quote ราคาเขา quote ราคาเป็นบาร์เรลซึ่งเป็นหน่วยของดอลลาร์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเงินบาทก็ต้องโดนเปลี่ยนเป็นดอลลาร์อยู่ดี
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละวันทุกวันปัจจุบันนี้เนี่ยการทำทุกอย่างจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ Forex หมดเลยนะครับผม
ครับ
ทีนี้ถ้าอยากจะทราบถึงในเรื่องของว่าตัว Forex เนี่ยเวลาเราลงทุนเราจะลงทุนลักษณะยังไงเนี่ย
ครับ
เราต้องทราบถึงที่มาที่ไปของมันก่อน
ครับ
นะครับผมตัว Forex จริงๆเนี่ยมันเริ่มเกิดเริ่มแรกมาเลยเนี่ยโดยการตอนที่เขาต้นศตวรรษที่ เจ็ดสิบ นะครับ
ครับ
ตอนที่เขาเปลี่ยนระบบการค้าจากระบบการค้าแบบคงที่มาเป็นระบบการค้าแบบเสรีหรือว่าลอยตัว
อันนั้นประมาณกี่ปีได้ครับอาจารย์
นานมากแล้วครับประมาณโอ้โหผมยังไม่เกิดเลยครับช่วงนั้น
ก็เริ่มมีมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดนะอาจารย์
ถูกครับผมแต่ว่าสมัยเริ่มแรกเนี่ยตอนที่เขาเริ่มเริ่มเทรดตัว Forex กันเนี่ยเขายังไม่เรียกว่า Forex
ครับ
นะครับเขาจะเรียกว่า Interbank Market ก่อน
ครับ
เพราะว่าสมัยเริ่มแรกเลยเนี่ยมันเป็นการเทรดสกุลเงินกันระหว่างแบงก์กับแบงก์
ครับ
Commercial Bank Investment Bank
ครับ
อะไรเนี่ยแบงก์ใหญ่ๆต่างๆเนี่ย
คือทำได้เฉพาะกลุ่มพาณิชย์ที่เป็นแบงค์เท่านั้น
ถูกต้องครับจะเป็นแบงก์ใหญ่ๆที่ถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปเทรดได้
ครับ ถ้าเทรดก็ต้องเป็นล็อตใหญ่ๆครับ
ถูกต้องครับคนพวกนี้เนี่ยเขาจะมีคลับหรือว่าเป็นกลุ่มของตัวเอง
ครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Interbank Market นั่นเอง
ก็คือเป็นมหาเศรษฐีเท่านั้น
ถูกต้องครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอลักษณะการเทรดแบบนี้เริ่มที่จะแพร่หลายมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็มีบริษัทหลายเจ้าสถาบันการเงินหลายเจ้าเขาต้องการที่จะเข้าไปร่วมเทรดบ้าง
ครับ
แบงก์ก็เริ่มเปิดโอกาสมากขึ้นมากขึ้นแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยอย่างผมอย่างคุณฮาริสเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นนักเทรดรายย่อยหรือว่าพวก
ครับ ครับ
retail trader เนี่ยเรายังเทรดกันไม่ได้
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือเรามีเงินทุนไม่เยอะพอ
ก็ต้องเป็นล็อตใหญ่เท่านั้นถึงจะเทรดได้
ถูกต้องครับสมัยนั้นถ้าจะเทรดจริงๆนักลงทุนรายย่อยถ้าจะเทรดจริงๆเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อยๆก็ต้องมีประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งล้านดอลลาร์
แล้วมันต่างกับปัจจุบันนะฮะอาจารย์ก็ต้อง
ปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการพัฒนาในเรื่องของอินเทอร์เน็ต
ครับ
นะครับซอฟต์แวร์อะไรมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีบริษัทรูปแบบหนึ่งเกิดขึ้นมา
ครับ
บริษัทรูปแบบนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าเอาละไหนๆคือมันมีนักลงทุนหลายย่อยหลายรายย่อยหลายคนที่อยากจะเทรดนะในตลาดนี้แต่ว่าไม่สามารถที่จะเทรดได้
ครับครับ ครับ ครับ
ก็เปิดบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะรับการเทรดจากนักลงทุนรายย่อยพวกนี้มาที่บริษัทเรา
ครับ
เสร็จแล้วก็ส่งต่อการเทรดตรงนี้ไปให้กับแบงก์ใหญ่อีกต่อหนึ่ง
ครับ
นะฮะบริษัทพวกนี้เนี่ยเราจะรู้จักกันในนามของโบรกเกอร์นั่นเอง
ก็ที่เขาเรียกว่าโบรกเกอร์
โบรกเกอร์จริงๆแล้วมีด้วยกันหลายชนิดนะฮะ
ครับ
ถ้าเราจะคุยกันเนี่ยคุยกันได้อีกเทปหนึ่งด้วยซ้ำแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากการแข่งขันมันค่อนข้างสูงมากนะครับการลงทุนโบรกเกอร์ต่างๆก็จะออกในเรื่องของโปรโมชั่นอะไรมาค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับทีนี้เราพูดถึงเรื่อง Forex แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง ที่ไม่ด้อยกว่าเครื่องมือชนิดอื่นในเรื่องการที่จะนำมาเป็นเครื่องมือในการลงทุน
ถูกต้องครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Forex เนี่ยก็ถือว่าเป็น instrument ชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราสามารถใช้ลงทุนได้เหมือนกับหุ้น
ครับ
เหมือนกับฟิวเจอร์ เหมือนกับเป็น option
ครับ
ผมถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งได้เลย
ครับ
นะครับผม หลายคนจะจะยังมีความเชื่ออยู่ว่าจริงๆแล้วการลงทุนไม่สามารถทำกำไรได้
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งจริงๆความเชื่อนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ
ครับอาจจะเป็นเพราะว่าปัจจุบันในเรื่อง Forex ในบ้านเราเนี่ยถ้ามองดูแล้วจะออกมาในเชิงลบมากกว่า
ที่ออกมาในเชิงลบเพราะว่า คนที่เข้าไปจับในเรื่องของ Forex เนี่ยไม่มีการศึกษา อย่างถูกต้องอย่างถูกวิธี
ครับ
คนส่วนใหญ่แล้วจะใช้วิธีการ search หาจากอินเทอร์เน็ต
ก็คือเรียนรู้ด้วยตนเอง
ถูกครับหาความรู้พื้นฐานจากอินเทอร์เน็ต
นะฮะ
แล้วก็เข้าใจว่าก็แค่นี้ไม่มีอะไรก็มีกดซื้อแล้วก็แล้วก็มีขาย
สามารถ ซื้อเป็นขายเป็น
ถูกครับ แล้วก็เริ่มกระโจนลงไปเทรดเลยทั้งๆที่บางทีเรื่องความรู้ในเรื่องของความเสี่ยง
ครับ
ในเรื่องของ psychology หรือว่าในเรื่องของความเข้าใจของตลาดเองเนี่ยยังไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเลยกลายเป็นคนขาดทุนแทน
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะอาจารย์นะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่สองของรายการเราจะมาคุยกันถึงข้อดีและข้อเสียของเครื่องมือนั่นก็คือ Forex นะครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า สิบ ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
สนับสนุนโดยสถาบัน Wealth Formation Academy เรื่อง Option ต้อง Wealth Formation Academy
กลับมาในช่วงที่สองของรายการเราก็ยังจะคุยกันต่อในเรื่องของ Forex นะครับแต่ทีนี้เราจะมาคุยกันถึงข้อดีและข้อเสียในการที่จะนำเครื่องมือในเรื่องของ Forex นี้เอาไปใช้ในการลงทุนอาจารย์ครับ
ครับ
ทีนี้ทุกอย่างนั้นมันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับอาจารย์พอจะพูดถึงข้อดีได้ไหมฮะ
ได้ครับ จริงๆ แล้วเนี่ย Forex มันมีเสน่ห์ของมันเองหลายอย่างอะนะครับผมที่ต่างไปจากในเรื่องของหุ้น
ครับ
Option หรือว่า Future
ครับ
แต่ว่าหลักๆ เลยถ้าจะให้ผมยกขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะพูดถึงในเรื่องของสภาพคล่อง
ครับ
นะครับผมเนื่องจากว่าเบรกที่แล้วเนี่ยเราเราพูดกันไปว่าทุกอย่างในการกระทำในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนทั้งหมด
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสภาพคล่องของตลาด Forex เนี่ยจะมีค่อนข้างสูงมาก
ครับ
วันปกตินะครับผมสภาพคล่องในวันปกติเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่ trillion
ถือว่าสำคัญมากนะ
คำว่า trillion นี่คือพันพันล้าน
ครับ
สี่พัน ของพันล้าน
ก็เท่ากับสี่พัน
เยอะมาก
ล้านล้าน
ของพันล้านถูกไหมครับ
เหรียญ ยูเอส
ถูกต้องถูกต้องครับเยอะมากฮะ
ครับ ต่อวันนะอาจารย์
ต่อวันครับผมดีไม่ดีบางวันเนี่ยถ้าตัวเอ่อตัว
ครับ
transaction ขึ้นไปสูงๆมากๆเนี่ย
ครับ
ขึ้นไปถึงเจ็ดด้วยซ้ำ
ถึงขนาดนั้น
นะครับผม ถูกขนาดนั้นครับ
ครับ
เพราะดังนั้นถ้าการที่มันมีสภาพคล่องสูงมากๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันทำให้หนึ่งเวลาคุณลงทุนไปเสร็จปุ๊บมันไม่หยุดอยู่กับที่
ครับ
จะไม่เหมือนกับหุ้นไทยเมื่อเช้านี้คุณฮาริสเพิ่งคุยกับผมในเรื่องของหุ้นไทยบอกว่าวันนี้ไม่วิ่งเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
Forex จะไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นครับจะวิ่งตลอดเวลาเพราะว่าสภาพคล่องมันสูง
ครับ เป็นเรียลไทม์เลย
ถูกต้องครับมี demand มี supply จากทั่วทุกมุมโลกตลอดเวลา
ครับ
นะครับอันนั้นคือข้อดีข้อที่หนึ่งข้อดีข้อที่สองเนี่ยเนื่องจากการที่ตลาด Forex มันเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ครับ
ใหญ่กว่าทุกตลาดทุกอันมารวมกันด้วยซ้ำ
ครับ
มันเลยเกิดการข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีความยุติธรรมค่อนข้างสูง
ครับ
เคยคุณอลิศเคยได้ยินคำว่าปั่นหุ้นใช่ไหมฮะ
เคยครับ
ในตลาด Forex มันปั่นไม่ได้ครับ
ครับ
เนื่องจากขนาดมันใหญ่จริงๆต่อให้อยากจะทำก็ทำไม่ได้ครับ
มีใครกล้าปั่นไหม มูลค่า ครับ
อย่างเมื่อประมาณปลายปีสองปีที่แล้วนะครับผมที่รัฐบาลสวิตออกมาประกาศตรึงอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ ครับ
ระหว่างเงินยูโรกับตัวสวิต
ครับ
นะครับทำได้แป๊บเดียวฮะสุดท้ายก็ต้องถอนแล้วก็ในการเทรดตลาด
อืม
Forex เนี่ยมันสามารถเทรดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
นะครับสามารถทำตอนไหนก็ได้ตื่นขึ้นมาตีสามตีสี่บ้านเราก็สามารถเทรดได้
ถ้าเราเป็นนักลงทุน
ถูกต้องครับ
เราสามารถที่จะเลือกจังหวะและเวลาช่วงไหนก็ได้
ที่เหมาะสมกับอาชีพของเรา
ในยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถูกต้องครับผมตลอดห้าวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับจะปิดเสาร์อาทิตย์
อืมครับ ครับ ครับ
ครับผม
และส่วนใหญ่แล้วครับอาจารย์ครับ คนที่เขาเป็นนักลงทุนเนี่ย
ครับ
เขาไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาหมายถึงเวลาเขาเทรดใช่ไหมฮะ
ครับ
หมายถึงเวลาที่เขาเทรดคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเทรดคือจริงๆลักษณะการเทรดมันมีมันมีหลายแบบนะครับผมบางคนเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ
ครับ
สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวันในการลงทุนก็ได้ละ
ครับ
บางคนทั้งวันนั่งจ้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันก็มีเหมือนกัน
ครับ
พวกนี้เนี่ยมันจะถือว่าเป็นลักษณะการเทรดในแบบที่มันต่างกันออกไป
ครับ
นะครับผมสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆจะเป็นต้องพูดลึกลงไปถึงลักษณะของนักเทรดแต่ละแบบ
ครับ
แต่ประเด็นหลักๆก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อคุณมีตลาดซึ่งคุณสามารถเทรดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายใน ห้า วันเพราะฉะนั้นคือคุณมีอุปกรณ์แค่หนึ่งคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
สองคืออินเทอร์เน็ต
ครับ
คุณก็สามารถที่จะ access
แต่ต้องมีความรู้ด้วยนะอาจารย์ <laughs> ทีนี้ข้อเสียครับอาจารย์ครับ
อ่ะถูกต้องอันนี้ถูกต้องอันนี้สำคัญครับอันนี้สำคัญ
มีอะไรไหม
ข้อเสียของมันก็คือว่าเนื่องจากตลาด Forex เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาตลาดไหลมันจะไหลค่อนข้างแรง
ครับ
เหมือนคำศัพท์เรานักเทรดเวลาเราพูดเนี่ยเราจะบอกว่าตลาดเหวี่ยงแรง
ครับ
นะครับผมการที่มันไหลค่อนข้างแรงแบบนี้เนี่ยเวลาได้มันจะได้เยอะเวลาเสียมันก็จะเสียเยอะถูกต้องครับผม
ผันผวนอย่างนี้ไหมอาจารย์ ครับ
เวลาได้ก็จะได้เยอะเวลาเสียก็จะเสียเยอะเพราะฉะนั้นเวลาคุณคิดที่จะลงทุนในตลาดอะไรก็ตามที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องซะก่อน
ครับ
ถึงจะเข้าไปลงทุนได้
ไม่งั้นจะเอาตัวไม่รอดในตลาดตรงนั้น
ถูกต้องครับคนสมัยนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเนื่องจากว่าบางคนคนส่วนใหญ่นะครับผมจะหาความรู้จากในเรื่องของอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
นะฮะเปิดเข้าไป search ใน Google เปิดเข้าไปเจอเว็บไซต์สักเว็บหนึ่งเห็นเขามีสอนความรู้เบื้องต้นในเรื่องของ Forex
ครับ
เข้าไปอ่านอ่านเสร็จปุ๊บเข้าใจว่าเอ้ยเราเข้าใจแล้วเรากดซื้อเรากดขายเป็นแล้วก็กระโจนเข้าไปเทรดเลยโดยที่ไม่ได้ศึกษาถูกต้องครับ
ครับ ไม่มีพื้นฐาน ไม่มีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ที่มีแบบแผนมีวิธีที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดถึงขาดทุน
แต่เรื่องนี้ถ้าสมมุติว่ามีการหยิบยกขึ้นมาวางบนโต๊ะ
ครับผม
และให้มีทุกคนได้มีโอกาสได้เรียนรู้และความเข้าใจถึงวิธีการถึงความเสี่ยงถึงเรื่องการแบ่งเงินลงทุนต่างๆ อาจจะกระจายไปลงทุนในส่วนอื่นๆได้ด้วยเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นข้อดีนะอาจารย์
เป็นสิ่งที่ดีมากครับเป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับเหมือนกับเปิดหูเปิดตาคน
อ่าถูกต้องครับ
คนไทยด้วยอย่างนี้ป่ะ
ถูกต้องฮะคือจริงๆเนี่ยสมัยก่อนนี้ตัว
อืม
Forex เนี่ยเคยมีเข้ามาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
ไม่รู้ว่าคุณวริศจำได้หรือเปล่าสมัยนั้นคือแต่เนื่องจากว่าพอตัว Forex ไหลเข้ามาช่วงนั้นเนี่ยเริ่มมีการมีโบรกเกอร์ปลอมเกิดขึ้น
ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
ถูกต้องครับ
ครับ
คือมีการลักษณะของการทำธุรกิจคือว่ามีการโกงเงินเกิดขึ้น
ครับ
มีโบรกเกอร์ปลอมเกิดขึ้นคือคุณเทรดมาเทรดมาเสร็จปุ๊บแทนที่เขาจะส่งออเดอร์เนี่ยให้ธนาคารเขาไม่ส่งเขาถือไว้กับ
ก็เป็น Market Maker เอง
ตัว แล้วเขาก็หมุนเงินของนักลงทุนไปเรื่อยๆทีนี้เผอิญถ้านักลงทุนถอนเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยแล้วปรากฏว่าจ่ายไม่ทัน
ครับ ครับ
คนก็จะเริ่มโวยวาย
ครับ
พอคนเริ่มโวยวายคนหนึ่งสองคนสามคนแต่ละคนตกใจก็จะเริ่มแห่ถอน
ครับ
พอเริ่มแห่ถอนปุ๊บเขาไม่มีเงินจ่ายก็ปรากฏว่ากลายเป็นการเชิดเงินหนีไป
ครับ ครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งหรือเปล่าฮะที่
นะฮะ อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่รัฐบาลสมัยนั้นคิดว่าถ้าอย่างนั้นคนไทยคงไม่เหมาะกับการลงทุนชนิดนี้แทนที่จะให้ความรู้ก็คือปิดไปดีกว่า
ครับ ครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ครับผม น่าเสียดายน่าเสียดายครับน่าเสียดายเป็นโอกาสอย่างหนึ่ง
นะฮะก็ปิดโอกาสจริงๆแล้วนะอาจารย์นะ ผมถือว่า Forex เนี่ยนะ อนุพันธ์แลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ย
ครับ
ถ้าคนที่มีความรู้ความเข้าใจที่ดีเนี่ย ผมว่าเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ช่วยพัฒนาประเทศเช่นเดียวกันนะ
ถูกต้องครับแล้วที่สำคัญคือทุกคนสามารถที่จะ access ได้
ครับ
มันไม่เหมือนกับการลงทุนบางชนิดซึ่งคุณจำเป็นต้องใช้เงินทุนที่เยอะในการเริ่มต้น
ครับ
Forex เนี่ยจริงๆแล้วคุณมีเงินทุนเริ่มต้นแค่ดอลลาร์เดียว
ครับ
ก็เปิดบัญชีได้ละ
ครับ
นะฮะแต่จริงๆคือดอลลาร์นึงก็เทรดไม่ได้นะครับแต่หมายถึงว่าเวลาคุณไปเปิดบัญชีเนี่ยเงินมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะฮะตั้งต้นสัก
ครับ
สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หรือสัก หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มเทรดได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มีงานประจำทำงานทุกวัน
ครับ ครับ
นะครับทำงานแปดโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็นก็ยังสามารถเทรดได้
ครับ การที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในเรื่องของ Forex นี่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากนะครับอาจารย์ครับ
ไม่ยากครับผมทำได้ครับ
ครับ พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงสุดท้ายของรายการเราจะมาคุยกันว่าเราจะเริ่มต้นการเรียนรู้อย่างไรนะครับ ในเรื่องของการลงทุนใน Forex
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า สิบ ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
สนับสนุนโดย คาฟ่า Quality ผู้นำทางด้านอุปกรณ์ safety ในอุตสาหกรรม
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการเมื่อกี้เราคุยกันค้างไว้ว่าการจะเริ่มต้นในการเรียนรู้เรื่องการลงทุนใน Forex นั้น เราจะเริ่มต้นกันอย่างไร ผมอยากจะถามอาจารย์นะว่า
ครับผม
การเริ่มต้นที่ดีนั้นในการที่จะเรียนรู้เรื่องการลงทุนมันมีวิธีการยังไงครับอาจารย์
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเริ่มต้นเนี่ยมันต้องเรียนรู้แบบ step by step
ครับ
นะครับผมอย่างใน Wealth Formation Academy ของเราเนี่ยคอร์สสอน
ครับ
Forex ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการปูพื้นฐานซะก่อน
ครับ
คำว่าพื้นฐานในที่นี้เนี่ยไม่ใช่พื้นฐานที่คุณสามารถหาอ่านได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไป
ครับ
นะครับผมแต่จะเป็นพื้นฐานการทำงานจริงๆ
ครับ
ของตัวตลาด Forex
ครับ
อย่างเช่นโบรกเกอร์เมื่อกี้ที่เราพูดกันไปในเบรกกันก่อนหน้านี้
ครับ
โบรกเกอร์มีหลายประเภทนะครับเวลาเราเทรดเวลาเราส่งออเดอร์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยออเดอร์เราไปถึงโบรกเกอร์หลังจากนั้นมันไปไหนต่อ
ครับ ต้องมีคำถาม
สิ่งเหล่านี้ไม่เคยมี mention ในอินเทอร์เน็ต
ต้องตอบตัวเองได้ด้วยว่า
ถูกต้องครับผม
เงินเราโอนไปแล้วไปไหน
อยู่ที่ไหนถูกต้องครับพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยจะเป็นพื้นฐานที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยนึกถึงแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
เราจำเป็นต้องเห็นภาพรวมของตลาดก่อน
ครับ
เราถึงจะรู้ว่าการเทรดของเรามันเหมาะกับแบบไหน
น่ามีความสนใจที่จะก้าวเข้าไปไหม
ถูกต้องครับผม
ครับ
รวมไปถึงการปูพื้นฐานในเรื่องของการ ให้ความรู้พื้นฐานในเรื่องของ Forex นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นการคำนวณค่าต่างๆใน Forex
ครับ
เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้น
ก็ตัวเลขทั้งหมดเลย
ถูกต้องฮะมันจะมีตัวเลขเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ
ครับ ต้องคำนวณเป็นด้วย
ถูกต้องครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะถ้าสมมติดูหลักที่ถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับทัศนคติกันนิดนึง
ก็ทัศนคติ attitude เชิงบวกหรือเปล่าครับ
เป็นความเชื่อที่ผิดๆที่หลายคนมีในตลาดการลงทุน
ครับ
อาจจะรวมไปถึงการเทรดในเรื่องของหุ้นเรื่องของออปชันเรื่องของฟิวเจอร์ด้วย
ครับ
นะครับอย่างเช่นหลายคนบอกว่าจะเทรดให้ได้ได้กำไรเยอะๆจำเป็นต้องลงทุนวันหนึ่งหลายๆครั้ง
ครับ
คนเราจะติดภาพคือเวลาเราดูหนังในหนังหนังต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างเช่นพอพูดถึงตลาดหุ้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะคิดภาพเป็นมีหลายๆคนในตลาดแล้วก็ตะโกนแย่งซื้อหุ้นตัวนั้นตัวนี้
ครับ ครับ เหมือนกับที่สื่อที่เราเห็น
ใช่อะดูเหมือนกับโอ้โหทำไมมันวุ่นวายจังเลยเหมือนกับวันนึงต้องสงสัยต้องเทรดหลายรอบหลายครั้งซึ่ง
ครับ ครับ ภาพที่ออกมาก็สร้างให้ทัศนคติที่ไม่ค่อยดีแล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องฮะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเราต้องมาปรับกันจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนวันหนึ่งทำครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันออกไป
ครับ ครับ
มันไม่จำเป็นที่เราต้องมานั่งจ้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันไม่ใช่
ครับ
อันที่สองทัศนคติแบบที่สองก็คือว่าหลายคนจะชอบ อันนี้เป็นสำหรับคนที่เทรดพอเป็นแล้วนะครับ
ครับ
หลายคนจะเห็นว่าเฮ้ยถ้าสมมุติจะเทรดให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงๆ
ครับ
อันนี้ก็ไม่จริง
ครับ
นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะสูงๆมันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำกำไรให้คุณได้มากที่สุดเสมอไป
ครับ
พวกนี้เราต้องเปลี่ยน
ก็รีบซื้อรีบขายอย่างนี้ป่ะอาจารย์
ถูกต้องฮะหลายคนจะเป็นอย่างนั้นคือจริงๆวิธีการเทรดอย่างที่บอกคือมันมีหลายวิธีนะฮะ
ฮะ ครับ
เราต้องมาเปลี่ยนทัศนคติพวกนี้ออกให้หมด
ครับ
นะครับบอกบอกบอกทัศนคติที่ถูกต้องออกไปแล้วคุณลองเอาไปคิดเอาไปพิจารณาดูซิว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันถูกหรือเปล่า
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเรารู้พื้นฐานเราปรับทัศนคติเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องมาเรียนในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
ครับ
นะครับการบริหารความเสี่ยงเป็นหัวใจ สำคัญอันที่สอง
ครับ
หัวใจอันแรกที่สำคัญที่สุดในการลงทุนคือในเรื่องของ psychology หรือความมีวินัยนะครับการบริหารความเสี่ยงในที่นี้ที่เราสอนกันเนี่ยในคอร์สของตัว
ครับ
Wealth Formation Academy เนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะสอนการบริหารความเสี่ยงที่ เป็นรูปแบบที่ให้ risk กับ reward คุณในอัตราส่วนที่ดีที่สุด
ครับ
คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณมีเงินเยอะขึ้นเนี่ยคุณจะสามารถลงทุนได้มากขึ้น
ครับ
ในขณะที่ถ้าคุณมีคุณน้อยถ้าคุณมีเงินน้อยลงนะครับการขาดทุนทุกครั้งที่เกิดขึ้นมันจะเริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่มีวันหมดตัว
ครับ
นะครับผมในทางในทางปฏิบัติก็มีนะครับผมแต่ว่าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยจะไม่มีแทบจะไม่มีไม่มีวันหมดตัวการบริหารความเสี่ยงแบบนี้เนี่ยจึงถือว่าเป็นแบบที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น
ครับ เหมือนกับเป็นการแบ่งพอร์ตในการลงทุน
ถูกต้องครับแต่ละครั้งเวลาคุณลงทุนคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะลงทุนจำนวนเท่าไหร่
ครับ ไม่ควรจะเกินกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ควรจะลงไม่ควรจะเกินกี่เปอร์เซ็นต์ถูกต้องครับ
ของเงินในพอร์ตที่คุณมีอยู่
ถูกต้องฮะแต่ละครั้งเวลาลงถูกต้องครับสมควรจะลงเท่าไหร่
แล้วกระจายแบบไหน ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะย้ายไปในเรื่องของตัว psychology หรือเรื่องของความมีวินัย
ครับ ครับ
นะครับว่า สาเหตุอะไรที่ทำให้คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราพูดกันไปในเบรกที่แล้วเนี่ยว่าคน
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดขาดทุนเนี่ย
ครับ
ผมจะมาอธิบายฟังว่ามีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้คนเหล่านี้ต้องขาดทุน
ครับ
อย่างสาเหตุหลักๆที่คนส่วนใหญ่ชอบพูดกันก็คือเรื่องของความโลภ
ครับ
ผมจะบอกเลยว่าถ้าคุณโลภคุณจะแก้ยังไง
ครับ
คนส่วนใหญ่แก้ประเด็นง่ายๆตรงนี้ไม่ได้
ครับ
ปัญหาคือเวลาเราโลภเราจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองโลภอยู่
ครับ
ผมก็จะมาบอกประเด็นว่าวิธีการแก้แก้ยังไง step by step มีปัญหาอะไรบ้างที่คุณจำเป็นต้องแก้ก่อนที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
นะครับถัดมาส่วนสุดท้ายก็คือส่วนในเรื่องของเทคนิคในการเทรดครับผมอย่างตัวที่เราสอนกันอยู่ในตัวคอร์สของเราเนี่ยเราก็จะมีประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ เทคนิค
ครับ
ถามว่าทำไมต้องมีหลายอันทำไมถึงไม่มีแค่อันเดียว
ครับ
เพราะว่าแต่ละเทคนิคของเราเนี่ยมันจะกระจายความเสี่ยงในเรื่องของเวลาออกไปอีก
ครับ
มันจะมีเรื่องของความเสี่ยงเข้ามาโยงอีกเหมือนกันในเรื่องของเทคนิคพวกนี้นะครับเทคนิคพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคที่เราเรียกว่าเวลาเราสอนกันเนี่ยเราจะสอนให้คุณเข้าใจว่าทำไมคุณต้องทำสิ่งนั้น
ครับ ครับ
อย่างบางคนเวลาซื้อหลายคนนะฮะที่เคยเคยเคยไปศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยก็จะไปหยิบ indicator มาตัวหรือสองตัวอย่างเช่นให้ดูสองเส้นเส้นนี้ตัดเส้นนี้ขึ้นก็ให้เขาซื้อเส้นนี้ตัดเส้นนี้ลงก็ให้เขาขายแต่บางคนไม่รู้ว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น
ครับ ไม่สามารถตอบตัวเองได้ ไม่ตอบ ไม่สามารถตอบตัวเองได้ว่าเหตุผลทำไมถึงเข้าไปซื้อจุดนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เหตุผลทำไมถึงเข้าไปขายจุดนี้
ถูกต้องครับ
ครับ
นะฮะหลายคนจะเป็นอย่างนั้นคือทำไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ครับ
เราจะไม่ใช่อย่างนั้นคือในเมื่อคุณทำอะไรก็ตามคุณจำเป็นต้องรู้ซะก่อนว่าสิ่งที่คุณทำคุณทำเพราะอะไร
ครับ ครับ
ซื้อซื้อทำไม
ครับ
ขายหรือออกออกทำไมออกเท่าไหร่ถึงควรจะดี
ครับ ครับ ตัว indicator ในซอฟต์แวร์ในการซื้อขายทุกวันนี้
ครับผม
บางทีก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัด
ฟรีของฟรีดาวน์โหลดได้ฟรีฮะ
ฟรี ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ซึ่งของอาจารย์เองก็จะมีต่างหาก
ของผมเองเนี่ยจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วผมแทบจะไม่ได้ใช้ตัว indicator พวกนี้เลยนะครับ
ครับ
ผมจะเวลาผมสอนเนี่ยผมจะสอนให้คิดเป็นตรรกะมากกว่า
ครับ
คิดเป็น logic ว่าทำไมต้องทำ
ครับ
พอคุณคิดเป็นเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเริ่มตามมาเองเป็น step
ครับ
นะหลังจากคุณเริ่มทำได้ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น indicator โดยอัตโนมัติ
ครับ ก็
ครับผม
มองดูแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและยุ่งยาก
สามารถเรียนรู้กันได้ครับ
ครับ
แต่ว่ากว่าที่คนจะมาตระหนักถึงจุดนี้ได้เนี่ยหลายคนต้องเจ็บตัวไปค่อนข้างเยอะ
ก็ต้องใช้เวลา
ถูกต้องฮะ
ครับใช้เวลา ครับอาจารย์ครับ ประเด็นที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้ ถ้าสรุปแล้วก็จะได้ด้วยกันทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกัน
ถูกต้องครับ
ก็คือหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของพื้นฐานที่ดี
พื้นพื้นฐานก่อนใช่ครับ
ที่ถูกต้องนะฮะ สอง ก็คือในเรื่องของ
การปรับทัศนคติ
ทัศนคติ
ใช่ครับ
สาม ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง สี่ ก็เป็นเรื่องของวินัย และ ห้า ก็คือเรื่องของการ ใช้เทคนิค
เทคนิคในการเทรดใช่ครับ
นะฮะเทคนิคที่ถูกต้องนะฮะอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องของการลงทุน หรืออยากจะเป็นนักลงทุนอย่างมืออาชีพ ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ Wealth Formation Academy นะครับอาจารย์ครับ ถ้ามีโอกาสหน้าก็อยากจะเชิญอาจารย์มาพูดคุยถึงเรื่องนี้ต่อ
ยินดีครับผม
ก็ยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องที่ ยังจะต้องคุยกันอีกเยอะเลย
อีกอีกเยอะเลยครับ
คุณผู้ชมครับ ผมหฤษฎ์และอาจารย์เกรียงไกรวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ